เอาเลยครับยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกคนเข้าสู่เกมที่มีชื่อว่า Midnight Bus นะครับหรือว่ารถเมล์ตอนดึกนั่นเองนะเนื้อเรื่องประมาณว่าเรากลับจากทำงานนะครับแล้วก็หิมะมันตกหนักเราก็เลยต้องอาศัยรถบัสกลับบ้านนะครับแล้วก็รถบัสที่เหลืออยู่เนี่ยมันก็มีแค่คันเดียวด้วยและด้วยความที่หิมะมันตกหนักเนี่ยคนขับก็เลยใช้เส้นทางปกติไม่ได้นะครับก็เลยต้องไปเส้นทางที่คนเนี่ยไม่ค่อยไปกันนะครับและนั่นแหละครับมันคือการจุดชนวนเรื่องราวในวันนี้นั่นเองก่อนไปรับชมนะครับก็อย่าลืมที่จะกดไลค์คนละหนึ่งไลค์นะครับเพื่อเป็นการสนับสนุนผมด้วยนะ เที่ยงคืนหกนาทีว่ะ โถเว้ยมันเป็นกะกลางคืนที่แย่มากเลยสิ่งที่ฉันจะทำก่อนเลยนะคือล้มลงบนเตียงเมื่อกลับถึงบ้านแล้ววันนี้คนขับต้องมาใช้เส้นทางที่มันกันดารด้วยนะดูเหมือนว่าฉันจะต้องนั่งอีกไกลเลยถนนสายหลักมันเต็มไปด้วยหิมะฉันภาวนาขอไม่ให้มันถล่มมาแล้วกันฉันรู้สึกเหนื่อยแล้วก็ล้ามากเลยในตอนนี้ จุดๆเหมือนว่าง่วงนะครับง่วงแบบง่วงมากแล้วก็หลับไป ตีหนึ่งนะครับ ตัดมาอีกทีตีหนึ่งครึ่ง แม่งเอ้ยนี่มันเกิดอะไรขึ้นวะ อะไรอะ รถพังเหรอ ทุกคนหายไปไหนกันหมดเนี่ย ดูเหมือนรถมันจะพังนะครับโอเค ดับเบิลยู เอส ดี move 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 เมาส์ไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่โอเคยังได้อยู่เกมแบบโคตรมืดมืดแบบมืดสุด กด C เพื่อย่อได้นะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะเพิ่มแสงให้คุณผู้ชมแล้วกันนะมันมืดเกินไปอ่ะ โอเคเราเดินไป ฮัลโหลมีใครอยู่ไหม คนขับมันอยู่ไหนวะ อ๋อคือจะไปขับเองก็ไม่ได้ด้วย โอ้โหผมอยากกลับบ้านนะผมเข้ากะมาเหนื่อยๆอันนี้วิทยุ เป็นภาษาอะไรก็ไม่รู้นะครับดูเหมือนว่าวิทยุจะพังนะโอ้โหขอความช่วยเหลือไม่ได้ดิแบบนี้ โอ้ประตูรถบัสเปิดอยู่นะครับ ออกไปได้ว่ะ เฮ้ยตรงนี้ไฟอะไรอ่ะ อ๋อเปิดปิดประตู โอเคสวัสดีครับ ทุกคนหายไปไหนกันหมดน่ะ เฮ้ย อะไรวะ ใช่ถามเหมือนกูเลยอะไรวะ เสียงเหมือนตัวอะไรร้องไม่รู้คุณผู้ชม โอ้โหเดินไปไม่ได้ด้วยตัวเราบอกเดี๋ยวเป็นอันตรายนะครับ ก็คือต้องกลับขึ้นรถบัสล่ะ นั่นน่ะใช่นะครับเป็นทางเดียวแล้ว โอ้แย่แล้วแย่แล้วแย่แล้วคือเราต้องเจอกับตัวอะไรอะ กดปิดก่อนเลย โอ้ตรงหน้าต่างกดได้ จะมองดูไหมอ่ามี yes กับ no นะครับอืม มองดูแล้วกันนะ ฉันคิดว่ามันเขียนว่า Woolmore City อุ้ย อู้ ใครมาเคาะประตูรถวะ เปิดประตูให้หน่อยฉันหนาวจนจะแข็งอยู่แล้วคุณคือใครผมไม่รู้จักคุณเลยมันไม่สำคัญหรอกเปิดประตูให้ฉันแล้วฉันจะเข้าไปคุยกับนายข้างในคุณเป็นคนขับรถหรือเปล่าเนี่ยคุณมาอยู่อะไรข้างนอกนั่นน่ะคุณไม่เห็นเหรอว่าเรากำลังติดอยู่ที่นี่นะวิทยุมันใช้งานไม่ได้ฉันก็เลยออกไปหาความช่วยเหลือน่ะแล้วผู้โดยสารคนอื่นๆล่ะอยู่ไหนทำไมแกถามมากจังวะให้ฉันเข้าไปข้างในก่อนดิ จุดๆหายไปแล้วครับ เขาหายไปเขาไม่เข้ามาหรอ เราก็ไม่ได้ให้เขาเข้ามาอุ้ย นี่มันบ้าเลยวะ เสียงมาจากข้างบน ใช่อุ้ยอุ้ย What the f What the hell is that <laughs> อุทานมันกูเลย มันคือบ้าเลยวะเนี่ย มันเป็นแสงหรือว่าเป็นเงาตกกระทบแน่ๆ เฮ้ยวิทยุ ได้ยินไหมตอบด้วย จอร์จได้ยินไหมตอบด้วย เอาว่าในที่สุดวิทยุก็ใช้ได้ครับคุณผู้ชม ขอความช่วยเหลือได้แล้ว โอเค นายอยู่ไหนนะพวกพายุหิมะกำลังมานะนายเป็นคนเดียวที่อยู่บนถนนนายจะรีบมาไหมเนี่ยเรากำลังจะปิดสถานีแล้วนะ อ๋อดูเหมือนว่าจะเป็นเอ่อคนที่อู่ปะคนที่อู่รถเมล์นะครับฮัลโหลคุณได้ยินผมไหม นายไม่ใช่จอร์จนี่แล้วนายเป็นใครจอร์จอยู่ไหนผมต้องการความช่วยเหลือน่ะผมติดอยู่บนรถคันนี้จอร์จเขาคือคนขับใช่ไหมพวกเกิดอะไรขึ้นกับจอร์จและจอร์จอยู่ไหนเนี่ยนั่นแหละเพื่อนฉันไม่รู้ฉันเผลอหลับไปบนรถบัสพอตื่นขึ้นมาบนรถบัสทุกคนก็หายไปกันหมดนั่นมันฟังดูไม่สมเหตุสมผลเลยนะจอร์จเขาไม่มีวันทิ้งรถแก่ๆคันนี้ของเขาไปแน่คุณอยู่คนเดียวเหรอแล้วผู้โดยสารคนอื่นน่ะไม่ได้อยู่กับคุณเลยเหรอไม่ครับมีแค่ผมคนเดียวผมคิดว่างั้นนะคุณหมายความว่าไงคุณคิดว่าน่ะฉันก็ไม่รู้อ่ะมันมีบางอย่างซุ่มอยู่ข้างนอกรถบางอย่างที่ไม่ใช่คนด้วยมันปีนรถบัสได้เพื่อนได้โปรดช่วยผมด้วยครับขอร้องโอเคโอเคใจเย็นหน่อยนะบางทีสถานการณ์อย่างเงี้ยมันทำให้ใจของคุณเนี่ยเริ่มแปรปรวนคุณสามารถระบุตำแหน่งของคุณได้ไหมคุณเห็นหรือว่าคุณจำอะไรได้ไหมแถวนั้นอ่ะเฮ้ยเราดูป้ายอยู่มันมีป้ายนี่ไงใช่แล้วใช่แล้วผมเห็นป้ายเก่าๆป้ายนึงน่ะเขียนว่าวูมอซิตี้ครับวูมอซิตี้เหรอนายไปทำบ้าอะไรอยู่ตรงนั้นวะน่ะผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าผมมาทำอะไรน่ะโอเคเข้าใจแล้วเดี๋ยวฉันจะพยายามไปช่วยแล้วก็ตัดไปนะครับ เรียบร้อยติดต่อไม่ได้แล้วอ๋อ come on ให้ตายเถอะ เรียบร้อยว่ะยังคุยกันได้ไม่ถึงไหนเลยอุ้ย เฮ้ย โอ้ยยืนทำอะไรอยู่ตรงนี้ คุณผู้ชม มันมาแบบตัวเป็นๆมันคือตัวอะไรอ่ะเฮ้ยเพื่อน อย่าเข้ามานะ อย่าเข้ามานะเว้ย มันไม่ยอมไปว่ะหรือว่าต้องให้เราชะโงกหน้าเข้าไปใกล้วะ โอ้จริงด้วยนะครับ นั่นมันบ้าเลยวะ มีอะไรอยู่ข้างนอกแน่ฉันไม่ได้บ้านะครับ จริงมันมีอยู่จริงโอ้โหตัวแบบเป็นๆดุ้นๆขนาดนั้น เสียงเหมือนใครหายใจเลยอะ หายใจรดต้นคอผมอยู่อะเฮ้ย อ๋อมันอยู่ตรงนี้ โอ้โหมันมันจะกินเราให้ได้เลยวะเนี่ยไอตัวเนี้ยสวัสดี เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยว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 มันจะทำแบบนี้ไม่ได้นะเพื่อนโอ้โหมันพยายามจะเข้ามาคุณผู้ชม ผมต้องไปไหนต่อวะเนี่ย สวัสดีครับ อุ้ย โอ้ย มาคอยอีกแล้วเหรอ
Open up.
คนแปลกหน้าเหมือนเดิมนะครับเปิดประตูให้ฉันเข้าไปข้างในซะคุณต้องการอะไรน่ะผมจะรู้ได้ไงว่าคุณเป็นคนดีคุณบอกกับผมว่าวิทยุมันขัดข้องแต่ทำไมผมสื่อสารกับคนที่สถานีได้ล่ะฮะนายไม่เข้าใจหรอกฉันแค่ต้องการให้นายเนี่ยเปิดประตูให้ฉันเข้าไปแล้วเราก็จะแก้ไขสถานการณ์นี้กันแล้วเราก็จะออกไปจากที่นี่ถ้าคุณแก้ไขสถานการณ์นี้ได้ทำไมคุณถึงออกไปข้างนอกล่ะฮะอย่างที่ฉันบอกไปแหละฉันพยายามออกไปหาความช่วยเหลือยังไงล่ะเปิดประตูให้ฉันได้แล้วไหมมีเปิดให้เขาเข้ามานะครับกับไม่นะครับบอกชื่อของคุณมาก่อนวะ เอ่อ บอกชื่อของคุณมาก่อนแล้วกันคุณเป็นคนขับรถใช่ไหมครับผู้ชายในวิทยุมันคุยอะไรกับนาย งั้นชื่อของคุณคืออะไรล่ะเอาแล้วชื่อของนายคืออะไรบอกมาดิ
Ain't got time for this.
มันไม่มีเวลาแล้วสำหรับเรื่องนั้นอะเปิดประตู โอ้ชิตใส่ลมใส่เราด้วย เกิดอะไรขึ้นกับเขาน่ะ อ๋อหัวฉันจะระเบิดแล้ว ฉันต้องการเวลาเพื่อตั้งสติ รู้สึกลำบากใจจัง คือเกมเกมนี้มันให้เราอยู่แค่บนรถบัสเลยเหรอวะเนี่ย แล้วไงอะผมต้องไปไหนนะครับคือเกมไม่ได้บอกอะไรเราเลยนะครับว่าให้เราไปไหน ผมต้องหาเองหมดเลยอะ โอเคมันจะมีใครมาแอบส่องเราอยู่ตรงหน้าต่างอีกไหม ดูทีละบาน ดูทีละบานไม่มีครับ หรือบางทีแล้วเราต้องเดินไปนั่งวะไปนั่งแบบชิวๆอยู่ที่เบาะรถนะครับ โอเค นี่มันดูเหมือนเกมสยองขวัญเลยอะ ใช่แล้วเพื่อนอุ้ย เฮ้ย เดี๋ยว มันจะมันจะพังเข้ามาไม่ได้นะเพื่อน บ้าเอ้ยฉันขยับตัวไม่ได้ โอ้ยชิตโอ้มันมาแล้วคุณผู้ชม เออมันเข้ามาได้ไง แล้วกูขยับตัวไม่ได้จริง อย่านะอย่านะอย่านะผมขยับตัวไม่ได้จริงคุณผู้ชมเอออย่ามาอยู่กับกุ้งเอออย่ามายุ่งกับ เฮ้ยมีคนติดต่อมาแล้ว ได้ยินเสียงฉันไหมตอบด้วย บ้าเอ้ยมันเป็นแค่ฝันร้ายเหรอวะ แต่มันโคตรเหมือนจริงเลย โอเคลุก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 วิทยุได้ครับวิทยุใช้การได้แล้ว ครับผมผมกำลังฟังอยู่ครับ ใจเย็นๆนะความช่วยเหลือกำลังไปถึงแล้วโอ้มันจะจบแล้วเหรอเนี่ยขอบคุณนะครับขอบคุณมากใช่แล้วล่ะมีคนขับอีกคนนึงน่ะอยู่แถวนั้นเขาบอกว่าลมแรงมากเลยเขาจะเดินไปหาคุณนะแล้วคุณเนี่ยก็จะต้องเดินไปรับเขาด้วยอืมให้เราออกไปข้างนอกล่ะเออคนในวิทยุนี่หวังว่าจะไม่ใช่ตัวเมื่อกี้นะ เขาจะส่งสัญญาณด้วยไฟฉายน่ะดังนั้นจับตาดูดีๆนะ ฉันต้องไปแล้วนะฉันหวังว่านายจะได้รับ อ่าวิทยุก็ตัดไปอีกแล้วครับเรียบร้อย อ๋อหอก็คือว่าเราต้องจับตาดูดีๆเหรอ เฮ้ยไอตัวเมื่อกี้มัน มันเข้ามาไม่ได้แน่ใช่ไหมวะ บ้าเอ้ยแล้วฉันจะต้องรออีกนานแค่ไหนวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เสียงอะไร เฮ้ย นี่มันเรื่องจริงหรือว่าฉันแค่หลอนวะ ฉันออกไปจากที่นี่ ฉันจะบ้าอยู่แล้วโอ้โหจริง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  สัญญาณบ้านั่นมันอยู่ไหนน่ะ สัญญาณเหรออุ้ยนั่นไงใช่ปะ เฮ้ยใช่เฮ้ยคนขับผมอยู่นี่ผมอยู่นี่โอเค นั่นมันเป็นสัญญาณของความช่วยเหลือนี่ฉันคิดว่าฉันต้องไปเปิดประตู โอเค สัญญาณของความช่วยเหลือมาแล้วคุณผู้ชม มาแล้ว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  เปิดโอ้ย แล้วมันมีให้เลือกอีกนะ ว่า yes หรือ no อ่ะโอ้ คือสัญญาณมันมาแล้วแต่คือผมร้อยมันเข้ามาหาเราดีกว่าเปล่าวะคนขับอะ <laughs> มันจะเป็นการคิดที่แบบเห็นแก่ตัวเกินไปไหมแต่คือถ้าเราตุยอะ อ๋อเชิดผมขอเลือก no แล้วกันนะครับคุณผู้ชม ไม่ไม่ไม่ฉันไม่มีทางที่จะออกไปจากรถคันนี้หรอกนะ โอเค คือเราต้องกลับไปดู ว่าเกิดอะไรขึ้นอุ้ย คนขับเขายังมาไม่ทันถึงเราเลย ได้ยินเสียงกรีดนะครับแล้วก็ไฟฉายหายไปเลยอะ เอาละต่อไปเราต้องทำอะไร มีเสียงวิทยุมา สวัสดีครับ โอ้โหเสียงแบบเคี้ยวซอยจุอร่อยอร่อยเลย วงเล็บเนี่ยครับเสียงแบบกำลังเนื้อกำลังถูกเคี้ยวอะไรประมาณนั้น ฉันคงจะชอบเนื้อแกมากกว่านะเนื้อพวกนี้มันไม่อร่อยเลย โอ้โหอย่ามากินเนื้อผมเลยพี่ไปกินซอยจุไปมามามาบ้านผมมาแถวบ้านผมเดี๋ยวผมพาไปกินซอยจุ ไม่ไม่นี่มันไม่จริง ฉันทำอะไรลงไปน่ะ ฉันผิดเองที่ฉันขี้ขลาด ฉันจะตายที่นี่เหรอ จะตายจริงๆเหรอ แต่คือถ้าเราออกไปอ่ะก็แตกคู่นะครับแตกคู่อยู่ดีเว้ย เฮ้ยแฮงค์คุณได้ยินไหม เรารู้แล้วว่าคุณต้องการความช่วยเหลือเรากำลังไปอุ้ยโอ้โหความช่วยเหลือมาแล้ว วิทยุใช้ได้อีกแล้วครับ ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลช่วยผมด้วยฟอดแฟดว่ะ บ้าเอ้ย ฉันยังมีชีวิตอยู่ ค่ำคืนนี้มันดูเหมือนจะไม่มีที่สิ้นสุดเลย ตีสามเนี่ยครับตีสามแล้ว ฉันโคตรเหนื่อย อุ้ย เอาประตูเปิด เฮ้ยอ๋อในที่สุดความช่วยเหลือก็มา ตกใจหมดคิดว่านะมันเปิด แล้วคือ ใครอะ ใช่ใช่คนใส่ฮู้ดนั่นหรือเปล่าเนี่ย คือประตูดำๆเหมือนกันเลยนะครับอุ้ยแต่มันเป็นหวอรถตำรวจว่ะ น่าจะเป็นคนดีนะครับน่าจะเป็นรถตำรวจ
Hey, stop right there.
เฮ้ยหยุดอยู่ตรงนั้นนะเว้ยพวกเราคือเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่านะมีคนโทรมาขอความช่วยเหลือคุณคือแฮงค์ใช่ไหมไม่ใช่นะครับใครคือแฮงค์น่ะคนขับเหรอผมคิดว่ามีบางอย่างเกิดขึ้นกับเขานะโอ้แจ้แล้ว คือมันมีเจ้าหน้าที่คนขับคนหนึ่งโดนฆ่าไงและไอ้เวรนั่นมันใช้วิทยุใช้วิทยุเรียกไอ้หมอนี่มา
What do you mean? Hold up.
คุณหมายความว่าไง นะฮะ
Hands where I can see them.
ชูมือขึ้นเดี๋ยวนี้เลย โอ้โห โดนแล้วไงกู พวกนายต้องฟังฉันนะ เราต้องไปจากที่นี่ เดี๋ยวนี้
Hey, Matt, take a leak quick.
เฮ้ยแมท มา ที่นี่ด่วนเลย
Need backup.
เราต้องการกำลังเสริมแล้วตอนเนี้ย
Don't move.
โอ้โห อย่าขยับ ไม่ครับ ผม ผมไม่ขยับแน่พี่ แต่พี่ต้องเอาผมขึ้นรถก่อน มันมีบางอย่างอยู่ข้างนอกนั่นนะครับ คุณต้องฟังผมนะ
Huh, I don't see anything.
อ๋อ อย่างนั้นเหรอ ฉันไม่เห็นอะไรเลยว่ะ โอ้โห โอ้ย นี่ไง มึงเชื่อกูยัง บ้าเอ้ย
What the fuck?
นั่นมันเชี่ยอะไรวะโอ้พระเจ้า
Oh my god!
มันคือตัวอะไรกันแน่วะไอ้ตัวเนี้ย โอ้ฟาด อุ้ยรัวกระสุนว่ะ โอ้โห กระสุนก็ทำอะไรมันไม่ได้เหรอ เอ้า what แล้วคือเกม เกมมึงจบแค่นี้ อ๋อเชิดชิดทั้งในเกมนะครับ ชิดทั้งนอกจอเลยตอนนี้ The Midnight Bus นะครับ เกมราคาเกือบ เจ็ดสิบ บาท ก็คือจบแค่นี้ จบแบบค้างคา จบแบบไม่เคลียร์ แถมยังให้เราเล่นอยู่แค่บนรถบัส เดินไปหลังรถ เดินไปหน้ารถสลับไปสลับมาอยู่อย่างนี้นะครับ <laughs> แล้วคือตัวบ้านะมันคือตัวอะไรผมก็ไม่รู้ด้วยนะ ไม่มีใครรู้นะครับ แต่ดูจากร่างกายแล้วเนี่ยมันเหมือนเป็นมนุษย์นะครับ เหมือนเป็นครึ่งคนครึ่งตัวอะไรสักอย่างหนึ่งอะนะ สุดท้ายแล้วเราไม่รู้อะไรเลยนะครับ มีแต่คำถามมากมายอยู่กับเกมนี้ โอเคสำหรับวันนี้นะครับก็เป็นไงกันบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับคลิปในวันนี้ ถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์เอาไว้นะครับ เพื่อเป็นการสนับสนุนผมนะ คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรจะเป็นเกมอะไรก็ฝากคุณผู้ชมติดตามรับชมกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ